ช่วยทำให้คนไทยเราหลอมรวมจิตใจ แล้วก็เสียสละปัจจัย โดยเฉพาะเรื่องของเงินทุนที่จะนำไปช่วยคนไข้ต่างๆ แล้วก็มีภาคส่วนต่างๆที่มาช่วยเหลือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขนส่งเครื่องไม้เครื่องมือ ซึ่งมีจำนวนมากแล้วก็มีน้ำหนักหนักด้วยนะครับ หลายตัน ของนี้มันไม่ง่ายเลยครับ ถ้าไม่ได้รับการหลอมรวมจิตใจ เป็นการแสดงออกถึงความเอื้ออาทรของพวกเราชาวไทยจริงๆ ที่นอกจากเราจะดูแลคนไทยที่ด้อยโอกาสแล้ว ยังเผื่อแผ่ไปถึงคนบนโลกนี้ โดยเฉพาะเพื่อนบ้านของเรา ที่มีนิสัยใจคอที่มีความเข้าใจถึงความเป็นคนเอเชีย ถึงการที่เรามีศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่ทำให้เราเป็นคนดี ปฏิบัติชอบคิดชอบแล้วก็ทำดีเช่นเดียวกัน ซึ่งสิ่งนี้จะมีความสำคัญอย่างยิ่งครับ
ครั้งที่3เนี่ย70 พรรษา 70 ปีศรีลังกา พิเศษอะไรไหมคะ นอกจาก มีอะไรเป็นพิเศษไฮไลท์ไหมคะอาจารย์
โดยที่เราเห็นภาพในวันที่เราได้มีการไปที่สวน แสงธรรมนะครับ โดย หลวงพ่อถวายได้กรุณา ประชาสัมพันธ์แล้วก็บอกกล่าวบอกบุญให้กับลูกศิษย์ลูกหาของท่านนะครับ แล้ววันดังกล่าวก็มีเอกอัครราชทูตศรีลังกาประเทศไทยก็ได้ไปร่วมงานด้วย ซึ่งท่านเอกอัครราชทูตก็รู้สึก มีความซาบซึ้งใจ กับคนไทยอย่างยิ่ง ที่มีความศรัทธาเชื่อมั่นในพระพุทธศาสนา ซึ่งก็เช่นเดียวกับคนศรีลังกาครับ ผมคิดว่าการที่เราไปผ่าตัด ในครั้งนี้นอกจากจะเป็นการ ถวายเป็นพระราชกุศลให้กับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าแล้ว ยังเป็นการเชื่อมสัมพันธ์ปี 70 ปีของไทยและศรีลังกา และที่สำคัญที่สุดผมเชื่อว่า เราจะไปผ่าตัดคนไข้ 70 เข่า เราจะทำให้คนไข้เหล่านี้ มีคุณภาพชีวิต สามารถเดินเหินใช้ งานข้อเข่าที่เปลี่ยนไปแล้วได้อย่างเต็มที่เหมือนกับพวกเราที่ยังมีเข่ามีขาที่สามารถเดินไปทำอะไรก็ได้เช่นเดียวกัน ผมคิดว่านี่แหละครับคือความพิเศษสุดคือเราได้ทำบุญ
ค่ะ
ให้กับผู้ที่เขาด้อยโอกาสจริงๆครับ
ภารกิจอันนี้ดูเหมือนว่า ทางศิริราชจะเหมือนเป็นทูตวัฒนธรรมเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างประเทศเพื่อนบ้านโดยใช้ ทางการแพทย์ด้วยป่ะคะอาจารย์นอกจาก
ครับคือโดยหลักการเราไม่คิดเรื่องนั้นนะครับแต่คนเขารู้สึกแล้วเขาเห็นครับ ถ้าเราไปเห็นผู้ป่วยที่เรารักษารวมถึงญาติเขาแล้วก็ผู้คนของชาวเนปาลภูฏานเอง เราจะเห็นน้ำตาและรอยยิ้มแห่งความปลื้มปิติ ที่เขาไม่คาดคิดว่าเขาจะยืนเดินได้เหมือน ปกติได้อีก เราจะเห็นญาติเขามีความสุขเป็นอย่างยิ่งที่เห็นพ่อแม่เขา เห็นญาติสนิทเขาได้สามารถ ใช้ขายืนได้อีก เพราะก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะใช้ขาได้ สิ่งนี้ผมว่าเป็นสิ่งที่ ทำให้เรารู้สึกมีความสุขเป็นอย่างยิ่ง เหมือนกับเป็นสิ่งที่เราบอกว่าการให้ไม่มีที่สิ้นสุด การให้คือความสุขที่เกิดขึ้นทันที แล้วผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้แหละครับ จะเป็นสิ่งที่จะลงให้คนไทยของเรายังมีความมั่นใจ ในการเป็นผู้ให้และความเอื้ออาทรที่เรามีต่อคนบนโลกนี้ครับ
อยากให้อาจารย์ชวน
ครับ
คนไทยมาร่วมกับโครงการนี้ค่ะ
ก็ขอประชาสัมพันธ์แล้วก็เชิญชวนนะครับ ทุกๆท่าน ในฐานะที่เราเป็นคนไทยที่เห็นความทุกข์ยากของคนที่เขายังขาดสนยังด้อยโอกาสอยู่ครับ โครงการนี้เป็นโครงการที่ พวกเรานะครับบุคลากรของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลโดยการนำของภาควิชาศัลยศาสตร์ออร์โธปิดิกส์และกายภาพบำบัดครับ ที่เราจะตั้งใจนำทีมงานทั้งคุณหมอพยาบาลนักกายภาพบำบัดรวมถึงศิษย์เก่าของเราด้วยนะครับ ที่จบจากศิริราชไปช่วยกัน ดูแลชีวิตของคนศรีลังกาครับ แล้วก็เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านจะสามารถบริจาคผ่านบัญชีวัดป่าบ้านตาดนะครับ เพื่อผู้ป่วยด้อยโอกาสโรคข้อและกระดูก อยู่ในศิริราชมูลนิธิ เงินทุกบาททุกสตางค์ก็จะนำไปช่วยชีวิตทำให้เขามีคุณภาพที่ดีขึ้นเหมือนกับพวกเราครับ ก็ขอขอบคุณมาณที่นี้นะครับ